สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันอังคารที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง กัน สอง วันที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะยิ่งเมื่อวานนี้เป็นวันหยุด แต่ว่าตลาดยังเทรดตามปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยยูโรก็อย่างที่เห็นนะครับ สอง วันที่ผ่านมา ราคามา balancing อยู่ที่ upper part ของ balancing ใหญ่ แล้ว range ก็แคบมากๆนะครับ ใน สอง วันนี้จริงๆ ไม่ใช่แค่ สอง วันนี้ แต่ตลอดที่ราคานั้น balance อยู่ใน area นี้ทั้งหมดนะครับ range ก็ค่อนข้างแคบในแต่ละวัน นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเทรดเดอร์นั้นรอข่าวสำคัญ ซึ่งสัปดาห์นี้จะเริ่มมีข่าวสำคัญทยอยออกมา เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ โอเค อย่างไรก็ตามนะครับ ตาม Market Structure เนี่ยตราบใดที่ราคายังติดอยู่ใต้ Initial Resistance Zone ยังไม่สามารถเบรกขึ้นไปเหนือ Initial Resistance Zone ได้เนี่ย ยังมีสิทธิ์ที่เราจะเห็น Seller กลับเข้ามา Active ได้อยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าราคานั้น break Initial Support ลงด้านล่าง น่าจะ run stop buyer สอง วันนี้ได้พอสมควร แล้วราคาก็น่าจะลงไปได้นะครับ ถึง last week low หรืออาจจะลงไปต่ำกว่านั้นก็ได้ด้วย ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าราคาสามารถเบรกแล้วโฮเหนือ initial resistance zone ได้ก็จะเท่ากับตลาดนั้น break out ออกจาก balancing แปด วันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย daily ซึ่งเคยเป็น balance ก็จะเปลี่ยนเป็น imbalance phase เพราะฉะนั้นใน short term นะครับ ตลาดก็จะเป็น one time frame make up ก็คือเป็น bullish pattern นั่นเอง แล้วก็จะมีโอกาสสูงนะครับที่ buyer จะกลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้นแล้ว expand range ขึ้นสู่ด้านบนๆ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ต้อง break แล้ว hold เหนือ initial resistance zone นั่นคือเงื่อนไขสำคัญ ถ้า break แล้วไม่ hold ตลาดก็จะกลับเข้ามาสู่ เข้ามาเทรดอยู่ใน balance เดิมนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรสำหรับปอนด์ดอลลาร์หน้าตาคล้ายกับยูโรเลยนะครับ เพราะว่า สอง วันล่าสุดราคามา balancing อยู่ที่ upper part ของ balancing ใหญ่ แปด วันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันตราบใดที่ยังติดอยู่ใต้ initial resistance zone ซึ่งเป็นขอบบนของ balancing area seller สามารถกลับเข้ามา active ได้อยู่นะครับ แล้วราคาก็น่าจะกลับลงมาที่กลาง range ได้ไม่ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าราคานั้น break initial support ก็มีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นอาจจะลงไปถึง last week low เลยนะครับ ก็คือที่ support zone นี้ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าราคานั้นเบรกแล้ว hold เหนือ initial resistance zone ได้ ก็จะเท่ากับ pound dollar นั้น break out ออกจาก balancing แปด วันนี้นะครับ ซึ่งน่าจะเห็นราคา expand range ขึ้นไปด้านบนพอสมควรนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ pound dollar สำหรับทองคำเมื่อวันศุกร์ครับราคานั้นขึ้นไปสู่ Balance Area High เจอ Seller กลับเข้ามา Active นะครับ ตามสิ่งที่เราคาดการไว้ เวลาที่ตลาดนั้นติดอยู่ใน Balance Area ขอบบน ขอบล่างคือ Good Trade Location โดยขอบบนคือ Good Trade Location ของ Seller ขอบล่างคือ Good Trade Location สำหรับ Buyer เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคามาเทรดอยู่ตรงกลาง เท่ากับว่าโอกาสในการเทรดก็ต่ำลงไปด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ตลาดนั้นเทรดอยู่ตรงกลาง range แบบนี้ มันสามารถขึ้นไปข้างบนก็ได้ ลงมาข้างล่างก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงมีความเสี่ยงสูงถ้าเราจะเริ่มต้นเทรดจากกลาง range แบบนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ จำเป็นต้องรอให้ราคานั้นวิ่งไปสู่ Good Trade Location สำหรับทองคำสำหรับดาวโจนส์นะครับ วันศุกร์ราคาขึ้นไปที่ Balance Area High Seller กลับเข้ามา Active นะครับ จากนั้นราคาลงมาสู่ Balance Area Low เมื่อวานนี้ Buyer กลับเข้ามา Active ตอนนี้ราคาขึ้นมา Test Balance Area High อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น สอง วันล่าสุดเราจะเห็นว่า Seller กับ Buyer เขามีกำลังเท่าๆกัน นั่นคือเหตุผลนะครับที่เราเรียกตลาดแบบนี้ว่า Balancing โอเค ตอนนี้นะครับราคามาสู่ Balance Area High ซึ่งเป็น Short Term Inflection Point เป็นจุดเปลี่ยนใน Short Term ตราบใดที่ราคานั้นยังไม่สามารถเบรกแล้วโฮเหนือ Initial Resistance Zone ได้ Seller ยังมีสิทธิ์ที่จะกลับเข้ามา Active ได้อยู่ แล้วถ้า Seller กลับเข้ามา Active อย่างน้อยที่สุดนะครับ ก็คอนเซปต์เดิม ราคาสามารถลงมาได้ถึงกลาง range โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ เอช วี เอ็น ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าเบรกแล้วโฮเหนือ Initial Resistance Zone ก็จะเท่ากับดาวโจนส์นั้น break out ออกจาก Balancing ห้า วันนี้ Target ของ Buyer ใน step ต่อไปคือ Weekly Balance Area High ก็คือที่ Resistance Zone นี้นั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงต้องดูภายในวัน สอง วันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันพุธมี เอฟ โอ เอ็ม ซี ดูซิว่าราคานั้นจะสามารถเบรกออกจาก Balancing ห้า วันนี้ได้หรือไม่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ